สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 6 มกรานะฮะ69 นะฮะ วันนี้อยู่กับอเจริญยนต์เซอร์วิส by อุคุงพัทยานะ เช้านี้ก็มีรถเข้ามาทำการ service หลายคันเลยนะ ก็มีเรนเจอร์นะเรนเจอร์สีขาวเรนเจอร์สีส้ม แล้วก็มาด้าโปรสีขาว แล้วก็มีเรนเจอร์สีเทานู้นอีกคันหนึ่งนะฮะ <coughs> เรนเจอร์ขาวคันนี้ก็จะมาทำการถอดระบบ EGR นะฮะ service เชิงป้องกันคือการถอดระบบ EGR นะฮะ ถอดระบบ EGR นะฮะ แล้วก็จะเปลี่ยนในส่วนของตัว ท่อ ID นะ เพราะว่าท่อ ID เขารั่วนะนี่เปลี่ยนเป็นงานอลูมิเนียมแบบนี้นะฮะ จากพลาสติกของเดิมติดรถเปลี่ยนเป็นงานอลูมิเนียมแบบนี้นะฮะ เปลี่ยนเซตนี้ไปชุดนี้ไปก็จะไม่เจอปัญหาเรื่องท่อ ID รั่วอีกแล้วนะสำหรับ Ford Ranger นะ MC สีขาวคันนี้นะ ถอดระบบ EGR แล้วก็เปลี่ยนท่อ ID แล้วก็จูนปิดโค้ดมอเตอร์ EGR ถอดมอเตอร์ EGR ทิ้งเลยนะ อันนี้เป็นการ service เชิงป้องกันนะ ส่วน Ranger อันนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะ Ranger 2.0 คันนี้จะมาทำการล้างท่อ ID นะฮะ ล้างท่อ ID นะท่อ ID มันอยู่ด้านล่างนี่นะฮะ เดี๋ยวจะต้องทำการถอดล้างนะฮะ ถอดล้างน่าจะเขม่าเยอะแล้ว เพราะว่า 2.0 นี่ถ้าท่อ ID สกปรกนะ มันจะ ทำให้เซ็นเซอร์สกปรกด้วย แล้วมันจะมีไฟโชว์นะสำหรับเครื่อง 2.0 นะ Ranger 2.0 นะ ส่วน Mazda BT 50 Pro คันนี้นะ ก็จะมาทำการ service นะ เปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะ เปลี่ยนในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะ5W30 สังเคราะห์ 100%ของตัว S Oil นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนกรองดีเซล เปลี่ยนกรองแอร์ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของ ตัว ออยเครื่องนะฮะ จะเปลี่ยนตัวออยเครื่องใหม่ด้วยนะเป็นออยเครื่องลูกใหม่นะฮะ เป็นอะไหล่แท้นะฮะ เบิกศูนย์นะฮะ อะไหล่แท้เบิกศูนย์นะ ก็เป็นการ service เชิงป้องกันเหมือนกันนะสำหรับการเปลี่ยนตัวออยเครื่อง แล้วก็จะมีออยเกียร์ด้วยคันนี้ก็จะเปลี่ยนทั้งออยเครื่องออยเกียร์เลยนะครับผมเป็นการ service เชิงป้องกันเพื่อป้องกันปัญหาเรื่อง ออยเครื่องออยเกียร์แตกนะแล้วก็ EGR คันนี้ EGR ถอดไปนานแล้วอันนั้นเป็นลูกค้าประจำเรานะมา service กับเราประจำเลย เรื่องของ EGR ถอดไปแล้วนะ ส่วน เรนเจอร์นะคันที่อยู่ข้างนอกคันนู้นนะก็จะเปลี่ยนในส่วนของท่ออินเตอร์บนท่ออินเตอร์บนแตกอ่ะเนี่ยมีมาด้าเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้ว มีมาด้าเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วเช้านี้ก็จะค่อนข้างเยอะ ส่วนคันนี้นะคันที่ไอ้ระบบ EGR แตกนะน้ำเป็นสนิม ตอนนี้ประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วกำลังไปวิ่งไล่น้ำอยู่ไล่ระบบน้ำอยู่นะไล่ระบบน้ำเอาคราบสนิมต่างๆในเสื้อสูบฝาสูบออกนะฮะ คันนี้ยังไม่จบนะฮะยังไม่จบต้องวิ่งไล่น้ำก่อนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับเช้านี้ก็1 2 3 4 5 คันแล้วนะ5คันแล้วสำหรับเช้าวันนี้วันอังคารที่ 6 มกราคม 2569 นะที่อเจริญยนต์เซอร์วิส by วุคุงพัทยานะครับผม